ยำแหนมจ้า ซื้อมาจากตลาด โอ้ ได้หลายบักคัก
Wow.
มีพริกด้วย อืม ยำแหนมเพิ่นคือบ่ให้ผักมาเนาะ ไปเก็บผักจากข้าวก่อน
คือมีคนเหรอ มีคนเอาไปกินตัว
เอ้า เสียไปไส โอ้ย เราสิกินกับหยังคะเนี่ยเก็บผักมาแล้วอ่ะ